คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการนวดกดจุดหน้าใสนะครับ สามารถทำตามกันง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ จุดที่จะนวดต่อไปนี้เป็นจุดฝังเข็มนะครับ แต่จุดฝังเข็มไม่จำเป็นต้องฝังเข็มอย่างเดียวนะครับ เราสามารถกระตุ้นจุดลมปราณเหล่านี้ด้วยการนวดได้เหมือนกันนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือจุดอิ้นถางนะครับ จุดอิ้นถางอยู่ระหว่างกลางคิ้วนะครับ เราสามารถนวดได้เลยนะครับ กลางคิ้วก็อยู่ตรงนี้ ใช้มือนวดนะครับ 1-2 นาทีนะครับ ก็นวดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ขณะนวดนะครับ เราจะรู้สึกตึงๆเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะรู้สึกถึงจมูกใครที่เป็นไซนัสนะครับ ก็สามารถนวดจุดนี้ได้เหมือนกัน จะทำให้จมูกโล่งขึ้นนะครับ สำหรับจุดที่2นะครับ ก็คือจุดหยางป่ายนะครับ จุดหยางป่ายให้เราดูระหว่างตาดำตรงกลางตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเหนือคิ้วประมาณ1ข้อมือนะครับ แล้วเราก็นวดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรานวดถูกจุดแล้วนะครับ มันจะมีความรู้สึกตึงๆหน่วงๆเล็กน้อยนะครับ นวดทั้งสองข้างนะครับ 1-2 นาทีนะ จุดต่อไปนะครับก็คือจุดซื่อปายนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ตาดำเนาะลากลงมา จะเจอร่องอยู่ร่องหนึ่งแถวนี้นะครับ ก็นวดนะครับ เราก็จะรู้สึกตึงๆเหมือนกันนะนวดแถวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะ แก้เมื่อยล้าเมื่อยตาได้ด้วยนะครับ ใครที่ปวดกระบอกตาสามารถนวดรอบๆนี้ได้นะครับ ก็จะได้ลดใต้ตาคล้ำด้วยนะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับ และจุดถัดไปนะครับ เรียกว่าจุดฉวนเหลียวนะครับ ก็วัดลงมาเลยนะครับ ตรงหางตาลากลงมาจะเจอกระดูกนะครับ กระดูกแก้มแบบนี้นะครับ หางตาจนถึงกระดูกแก้มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องของกระดูกแก้มอยู่ ให้ตรงกับหางตานะครับ แล้วก็นวดตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรานวดถูกนะครับ มันจะรู้สึกตึงๆหน่วงๆนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นเลือดให้มาเลี้ยงบริเวณใบหน้านะครับ ตรงนี้ก็นวดสองข้างนะครับ หางตานะครับ มาจนถึงกระดูกแก้มตรงนี้นะครับ